สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้จะพามาซื้ออะไร
จะซื้อขนมหวานค่ะ
นี่อ่ะนี่หนูถือมาคืออะไรเนี่ย
มีขนมอ่ะ
นี่เอาสายไหม นี่ครับได้ปลาหมึกแล้ว อันไหนของเวนดี้อันไหนของเวนดี้ อันไหนนะ
นี่อันนี้
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเดินตลาดปลากันใช่ไหม อยากไปไหม ไม่ก็นี่ไงเดี๋ยวไอติมน้ำส้มที่พี่เขาเลย เอาสีอะไร orange โอเค นี่ไง orange ดู ว้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสือก่อน อร่อยไหมคะ เดี๋ยววันนี้เวนดี้จะพาไปดูปลาที่ไหนดี
พี่น้อง
ไปเลยเดินนำไปเลย ของเล่นเต็มเลย
เล่นแซมบิโมโต
เวนดี้ชอบเลยใช่ไหม
หนูชอบเอาไปคุณป้า
ชอบไหม แต่ว่าเราต้องกินไอติมไม่หมดก่อนเราค่อยเลือกนะเดี๋ยวร้านเขาเลอะนะ
ที่ใจฉันคิดตรง
เนี่ยเราก็ได้มาเจอ นักร้องนักร้อง
ให้อ่อนล้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดินไม่ให้พี่เขา
ตา
โอเคร้องพอไหม ร้องพอไหมคะ
ช่วยบอกใจ
อันนี้ปลาอะไรเอ่ย ปลาหางนกยูง
ได้บ้าง
เดี๋ยวเวนดี้จะพาไปดูปลาคราฟใช่ไหม โอเคไหม
ถ้ามันไปอย่างนี้
นี่ไงมาดูปลาคราฟเลย ว้าว เนี่ยปลาคราฟ วู้ปลาคราฟเต็มเลย นี่เลยปลาคราฟเต็มเลย ชอบไหมคะ บอกให้คุณตาไปซื้อ โอเคไหม เต็มเลยนะฮะปลาคราฟ เลี้ยงแบบตัวใหญ่ๆไปเลย ไม่ต้องมานั่งรอนะ เวนดี้กำลังให้อาหารอยู่นะคะ ว้าว ปลากำลังดูดนมใหญ่เล
หนูจับปลา
ย ชอบไหม
ชอบหนูจับปลาก่อน
เนี่ยปลาชอบกินนม ฮัลโหล
หมดแล้ว
เป็นไงคะ สนุกไหม
อยากกิน
สนุกปะ แล้วไปตรงไหนต่อล่ะ อันนี้จะเป็นปลากัดแล้วนะ
อยากชอบปลา
อันนี้เป็นปลากัดเลย ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นปลาสวยๆ ชอบไหม ปลาเดี๋ยวเราไปดูปลาต่อเลยนะ เนี่ย เต็มเลย อันนี้เป็นปลาอะไรคะ ปลาทอง หนูชอบปลาทองไหม อันนี้เป็นปลากัดค่ะ ชอบไหมคะ นี่เลย ปลาเต็มเลย นี่ก็มีปลาคาร์ฟชอบไหม ว้าว ชอบไหมคะ นี่ เอาไหม
หนูไม่เอานี่
อ่ะไปทิ้งไปทิ้ง เอาตัวใหญ่ๆไปเลยเนาะ
เอาตัวใหญ่ๆไปกลับบ้านเลย
โอเค ปลาของใครเอ่ย ปลาของเวนดี้ไง ว้าว กับเดี๋ยวคุณลุงเขาจะเอาไปให้เราแล้ว ดีใจไหม และแล้วเรากำลังจะเอาปลากลับบ้านแล้วนะปลาตัวใหญ่กว่าเวนดี้เดี๋ยวเรากำลังจะเอาปลากลับบ้านแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังตื่นเต้นนะฮะเรากำลังจะเอาปลา คราฟกลับบ้านตัวมันล่มเลยเวนดี้คะรถเราอยู่ไหนนะ
อยู่นู่น
อยู่นู่น นี่เรากำลังจะเอาปลากลับบ้านแล้วนะ เวนดี้ bye bye กันเร็ว bye bye เดี๋ยวเราจะเอาปลาไปปล่อยบ่อกันแล้วนะ นี่ฮะปลาของเรา
เดี๋ยวนั่งก่อน